ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ส่งมอบงานแล้วนะคะ ลาบสิบเอ็ดนะคะพหลโยธินค่ะ ประตูสามบานนะคะลานเลื่อนคู่นะคะ จะมีประตูเล็กอยู่ด้านนอกนะคะ ประตูเล็กก็สวยนะคะ โครงสแตนเลสผสมลายไม้อลูมิเนียมนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการ test มอเตอร์นะคะ เพื่อส่งงานทั้งหมดสามบาน ตอนนี้เปิดบานที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่า อันนี้บานที่หนึ่งนะคะ มอเตอร์ปกตินะคะ ตอนนี้บานที่หนึ่งก็จะเลื่อนปิดนะคะ แล้วก็ตั้งโปรแกรมไว้ให้ช้าหน่อยนะคะ เราไม่เอาเร็วนะคะ เร็วมากก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ สนใจก็สอบถามทักแชทได้นะคะ ราคากันเองค่ะ ไม่แพงค่ะ ตอนนี้ที่ร้านจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ค่ะ อ่า บานที่หนึ่งปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำการเลื่อนสลับกันนะคะ สองบานเป็นบานที่สองนะคะ กับบานที่สาม เป็นรางคู่นะคะ อันนี้ก็จะมาประกบกันไว้ระหว่างตรงกลางนะคะ เปิดบานคู่ก็พร้อมกันสองบานในรางเดียวนะคะ จะเป็นบานที่สองกับบานที่สามนะคะ เป็นรางคู่ มอเตอร์ มอเตอร์ บานที่หนึ่งเปิดได้ไหม สลับกันสองรางท้ายนะคะ เป็นบานที่สองกับบานที่สาม ตอนนี้บานที่หนึ่งตัวตั้งมอเตอร์นี่ยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำการเปิด อันนี้ปิดบานที่สอง ก็จะเป็นสามบานนะคะ สามบานพร้อมกัน ลายนี้ก็เป็นลายตีทึบเลยนะคะ ทึบๆลายนี้ก็สวยนะคะ บรรยากาศ มองไม่เห็นภายในบ้าน สำหรับคนชอบแบบอ่าทึบๆนะคะ อ่าสนใจสอบถามทักแชทได้นะคะ ราคากันเองนะคะ ไม่แพงนะคะ ตอนนี้ที่ร้านก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ ช่างก็กำลังคุยอยู่กับลูกค้าอยู่หน้าบ้านนะคะ ลูกค้าพอใจแล้วก็ happy มากนะคะ ว่าสวยผลงานออกมาดีเยี่ยมนะคะ ราคาก็ถูกแล้วก็ไม่แพง ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้คบกันอ่าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ ถ้าทักไลน์จะตอบไวหน่อยนะคะ เพจตอต้อมนะคะ สแตนเลสนะคะ ประตูรั้วค่ะ สวัสดีค่ะ